สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู SDLG SDLG E6150F นะครับ รถขุดขนาด 14 ตันครึ่ง หรือว่าตีไป 15 ตันก็ได้พี่น้อง เอา โอ้ เล่นวัชพืชครับ เอา วัชพืชล้วนๆ เลย SDLG ก็อาจจะ พี่น้องอาจจะไม่คุ้นนะ <laughs> นี่ดูแลโดยอิตันไทยนะพี่น้อง เปิดตัวใหม่ SDLG รุ่น 150F ครับ เอา นี่เป็นวัชพืช หรือว่าผักตบแล้วก็พวกแหนพวกหญ้านะครับ อ่ะ ชมไปบ่นไป ค่าตัว 2,350,000 บาทครับ สำหรับรุ่นนี้ ดูแลโดยอิตันไทย มีลายไพปิ้งให้พร้อมเลย อุ้มหนักก็ต้องค่อยๆ ครับนะ ค่อยๆ ยก นี่ก็ทำตรงนี้เป็นไรนาสวนผสมครับ ไรนาสวนผสม ท่านใดสนใจนะครับ รุ่นนี้ SDLG ใช้เครื่องดอยครับนะ เครื่องดอยปั๊ม K3V ใช้เงินดาวน์ 5% มาพี่น้องนะครับ 5% ก็ผ่อนกันยาวๆ ครับ 60 เดือน <laughs> 60 เดือนเงินสดนี่ 2,350,000 บาท ดาวน์ 5% นี่ ดาวน์ 5% นี่ผ่อน 60 เดือน เดือนละ 48,000 นะครับ ถ้าดาวน์ 10% ก็ผ่อน 60 เดือน 60 เดือนก็ 45,000 ครับ เครื่องดอยสี่สูบนะครับ สี่สูบ หัวฉีดไฟฟ้า ใบแท็ก 70 เซนติเมตร โรลเลอร์เจ็ดตัวครับ แคเรียหนึ่งตัว ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ ดอยเยอรมันนะครับนะ แบรนด์เยอรมันนะ 100 พลังม้า SDLG E6150F นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดูเพจชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่า YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับ ทำปุ๋ย ทำปุ๋ย น้ำปุ๋ยหมักอย่างดีเลย เดี๋ยวจะมีปลาไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ จ้วงอย่างเดียวแล้วครับ หลอดไฟ LED ตรงนี้จะมีต้นกล้วยนะครับ อันนี้เป็นสวนป๋าชาติเองพี่น้อง หรือว่าสวนหมวดชัย <laughs> ค่อยๆ ค่อยๆ ตักมา จะได้เยอะไหม วัชพืชเยอะมาก เอ๊ะ ปลาไหลมีไหมนี่ ปลากดมีครับ ปลาไหล ปลาดุกมี SDLG E6150 นะครับ 150 หรือว่าขนาด 150 สนใจสอบถามได้ ก็ถือว่าค่าตัวไม่แรงครับ 2,350,000 อ่ะ นี่ไปเจอไอ้หำเสียกหรือว่าตาตุงครับมาด้วยครับนี่ ตามเขามาที่ <laughs> บ่อปลาป๋าชาติครับ โอ้ ไปดู นี่ครับ บ่อปลาที่เคยเลี้ยง ตอนนี้ออกลูกออกหลานแล้ว เดี๋ยวจะ
เคยมาหลายครั้งแล้วครับตรงนี้
อันนี้ลงผักตบเพราะว่า โอ้ ไม่ได้มา 3 เดือนนี่เต็มเลย
ไม่เคยจับเลยนี่
ปลาเยอะครับนี่ ครับ
ได้กี่ตันเนี่ย
ได้ประมาณ 1,000 กว่าตันน่ะ
1,000 กว่าตัน
นี่ครับ เวลานานๆ ผมไม่ได้มา 3 เดือนแล้วเนาะ อ่ะ
มาในสวนเพราะว่า
ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ทำดูตั๊กแตนเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ฮิตมากตอนนี้